สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์นะครับ วันที่ หก มกราคมก็อ่าฟุตบอลวันนี้นะครับยังคงมีให้ติดตามกันมากมายนะครับ หลายคู่เลยให้ทุกท่านเลือกเชียร์กันนะครับ วันนี้ สอง คู่นะครับก็จะคัดมาจาก สอง ทีมใหญ่นะครับมีคิวลงเตะด้วยนะครับ อ่ะก็จะเป็นเกมบอลถ้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยก็ไปดูฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น อ่ารอบที่สาม นะครับผมก็หนึ่งคู่วันนี้จะเป็นแมนยูนะครับเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับผม ผลงานช่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ช่วงสิ้นปีจนถึงข้ามปีเนี่ยก็ต้องบอกว่าแมนยู ผลงานดีเลยนะครับชนะมาสี่เกมติดนะครับก็จะเป็นในบอลคาราบาวครับหนึ่งนัด แล้วก็เกมลีกอีกสามนัดนะครับแล้วก็ชนะในแบบที่ว่า คลีนชีททุกเกมนะครับไม่เสียประตูเลยนะครับตอนนี้ในลีกเนี่ยก็อยู่อันดับสี่นะครับสามสิบห้าคะแนนเท่ากับที่สองอ่ะขออภัยที่สามนิวคาสเซิลนะครับผมแล้วก็ตามหลังอาร์เซนอลอยู่ถือว่า ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับยังถือว่าลุ้นได้นะครับ ส่วนเอเวอร์ตันของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยก็ค่อนข้างจะ อาการหนักนะครับกำลังระส่ำเลยเพราะว่า ตอนนี้อยู่อันดับสิบแปดในลีกนะครับสิบห้าแต้มจากสิบแปดเกม ก็ผลงานที่ผ่านมาสามเกมในช่วงสิ้นปีนะครับก็เกมลีกสามนัด ไม่ชนะเลยแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมด้วยกันนะครับ เกมนี้เป็นเกมบอลถ้วยนะก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะในเรื่องของการจัดทัพ สำหรับทั้งคู่นะครับแต่ผมก็ยังมองว่าแมนยูชั่วโมงนี้ก็ยังดูดีกว่านะครับคือเอเวอร์ตันเนี่ยตัวหลักๆก็ถือว่าผลงานไม่ดีนะครับสำรองก็ถือว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ยก็ห่างจากตัวจริงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับส่วนวันนี้แมนยูเนี่ย ก็ตัวที่หลักๆก็ถือว่าสามารถลงได้ นะครับก็จะมีพวกบรูโน่ มาร์เซียลแรดฟอร์ดแล้วก็จะมีพวกดาวรุ่งอย่างการนาโชนะครับน่าจะได้โอกาสในวันนี้นะครับก็มองว่าวันนี้นะครับเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยแล้วก็องค์ประกอบต่างๆผลงานเหนือกว่านะครับ ราคาที่เปิดมาเนี่ยก็หนึ่งลูก เพราะว่าลุ้นได้นะครับบางที่อาจจะไหลไปเป็น หนึ่งจุดสองห้า ก็ยังลุ้นได้อยู่เพราะว่าชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า แมนยูดูดีกว่าจริงๆนะครับดีกว่าแบบชัดเจนเลยนะก็ยังน่าเลือกเชียร์ที่แมนยูนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่ฝรั่งเศสก็จะเป็นฟุตบอลเฟรนช์คัพนะครับ จะเป็นเกมระหว่างชาโตลูเจอกับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ชาโตลูนี่หล่นไปเล่นอยู่ในลีกสามแล้วนะครับก็คือนาซยองนาวหนึ่งแล้วก็ผลงานไม่ดีด้วยนะครับก็อยู่ท้ายตารางนะที่สิบสี่ ฟอร์มที่ผ่านมาสี่เกมหลังสุดก็แพ้ไปสองเสมอสองชนะใครไม่ได้เลยนะครับส่วนเปเชนะครับอาจจะ พลาดท่านะครับแพ้กับรองมา หนึ่งสาม แต่ปีนี้ก็ต้องบอกว่ารองเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยแล้วก็เกาะกลุ่มหัวตารางในลีกเอิงด้วยนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยอาเปเช ก็ยังเหนือกว่านะครับตัวหลักๆวันนี้ที่ขาดไปก็จะมีเมสซี่กับเนย์มาร์โอเคแหละอาจจะส่งผลอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆปารีสก็ถือเป็นทีมที่มีขุมกำลังนักเตะถ้าพูดถึงตัวสำรองนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างจะทดแทนกันได้นะครับพวกอา อาเอกิติเก้นะครับกองหน้าดาวรุ่งนะก็จะมี อาคาร์ลอสโซแลนะครับก็น่าจะได้เล่นนะพวกเรนาโตซานเชส ฟาเบียนลุยนะครับปาโบซาลาเบียก็น่าจะทดแทนได้นะครับในการเล่นในวันนี้นะครับ ผมก็ยังมองว่าวันนี้ปารีสก็ยังเหนือกว่าแล้วก็น่าจะไม่พลาดกับการเก็บชัยชนะนะครับแต่ว่า สิ่งที่น่าเป็นห่วงในเกมนี้ก็คือเรื่องของราคาที่เปิดมาว่ามันค่อนข้างสูงนะครับให้เปเชต่อ สองจุดห้า นะครับแต่ผมคิดว่าด้วยความห่างชั้นกันนะผลงานสวนทางกันมากๆ ทุกอย่างสวนทางกันหมดผมก็เลยคิดว่าวันนี้ปารีสก็น่าจะเจองานที่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าชนะได้นะครับ สองศูนย์ น่าจะมีนะส่วนลูกสามจะมีไหมอันนี้ต้องลุ้นกันแต่ผมคิดว่าวันนี้ปารีสอย่างน่าเชียร์มากกว่านะครับ สรุปนะครับ วันนี้สองคู่นะก็ให้เลือก สองทีมต่อเลยนะครับ สองทีมใหญ่ด้วยแล้วก็จะเป็นอ่าแมนยูแล้วก็เปเชนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ